ว้าวเลย จ้าวลู่ซือ ลุคใหม่ผมสั้น หน้าโคตรเด็กเหมือนสมัยเรียนมัธยม เริ่มถ่ายทำกันแล้วสำหรับซีรีส์เรื่อง Love Ambition ยังไม่มีชื่อภาษาไทยของนางเอกดัง จ้าวลู่ซือ กับพระเอกหนุ่มรุ่นพี่อย่างเฉินเว่ยถิง ล่าสุดวันที่ หก สิงหาคม มีภาพของจ้าวลู่ซือในกองถ่าย Love Ambition ออกมาให้ได้เห็นกัน แถมงานนี้ยังมาในลุคใหม่ ผมสั้นสวยสะบัด แถมหน้าเด็กมาก เหมือนย้อนไปตอนที่เรียนมัธยมเลย ลุคนี้แฟนคลับเห็นแล้วต่างเทใจให้กับเธอแบบรัวๆเลยจ้า